เดี๋ยวก็ถามคุณเอกจะได้
อันนี้มิติรถนะครับ อันนี้คือ เซลเจนะครับ ร้อยแปดสิบกว่าก็
เฮ้ยคันนี้ไม่ต้องเอาคันนี้ไว้
เข็นคันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกสีนึงครับ ก็คือ เขาจะมีมาสองสีนะครับ รุ่นนี้
อันนี้เอาไว้ อันนี้สรุปมีไปศรีนครินทร์ไหมเนี่ย
นี่ก็คือ zx25r นะครับ ก็มาแล้วครับ zx25r นะครับ สีเขียวครับ สีนี้บอกว่าเป็นสีที่สวยมากครับ อันนี้คือมิติรถครับ ก็ของแต่งทุกอย่างเหมือนกันครับ แตกต่างกันที่สีนะครับ
ไม่ได้
<laughs> สวยมากครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาชมตัวจริงก่อนนะครับ นี่ครับช่วง หางเนี่ยดูดูอ้วนมากครับเนี่ย
เนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องของเรื่องเนี่ยกล้องกล้องหลังกูมัน สี่ เค ไง ขายหน่อยได้ไหม เดี๋ยวรีวิวให้
แต่ว่าอยากจะบอกว่าสเตอร์หลังนี่ใหญ่มากครับก็อาจจะ ไว้ลากรอบปลายหรือเปล่า ก็เลยต้องใช้สเตอร์หลังที่ฟันเยอะมาก นี่ฟันน่าจะ ห้าสิบฟันนะครับ สเตอร์หลังเนี่ย ใหญ่มากครับ ใหญ่มากเลย โอ้โห มือนี่เล็กไปเลย
เฮ้ยเห็นเห็นแบบกลาง
คันนี้ก็จะเป็น zx ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เป็นโครงแดงครับ เป็นอีกสีหนึ่งครับ คือจะมีอยู่สองสี คันจริงนี่ สีสวยครับ แปลกตาดีครับ ก็เช่นเดิมมิติรถก็ใหญ่กว่า Ninja สี่ร้อย นิดนึงครับ เนื่องด้วยเครื่องยนต์เขาสี่สูบ ก็จะต้องมี
Okay.
ช่วงที่แบบว่ามันอวบกว่าเขาแน่นอนครับ ก็ถังน้ำมัน